ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเราเนี่ยจ่ายค่า service หรือว่าค่าซ่อมต่างๆนะคะ ไปเท่าไหร่กันบ้าง ในระยะเวลาหนึ่งปีที่เราได้รถมานะคะ ก็แอบมีโพยนิดนึงว่าแบบเยอะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันว่าตั้งแต่ที่ได้รถมาเนี่ยเราเริ่มจ่ายอะไรกันก่อน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะในหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเอามารวมกันแล้วนะคะ ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยละกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราได้น้องมาเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้วนะคะ วันแรกเลยนะคะ ได้รถมาก็ไปเปลี่ยนยางกันก่อนนะคะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็พาน้องเนี่ยไปทำช่วงล่าง เวลาเลี้ยวพวงมาลัยมันก็จะมีเสียงแบบกึกๆใช่ไหมอ่าทีเนี้ยเราก็เลยแบบเออเอาน้องไปแบบเข้า service หน่อยละกันไปลองดูว่ามีอะไรเสียหรือเปล่านะคะ จากอาการนะคะที่แบบตอนเลี้ยวแล้วมันก็แบบเสียงกึกๆใช่ไหมเราก็เลย search ดูในเน็ตกันนะคะว่าอาการแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ ก็เจอว่าน่าจะเป็น rack เนาะ rack พวงมาลัยนะคะ เราก็เลยดูค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันจะเสียค่าใช้จ่ายแบบหมื่นสองหมื่นประมาณนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่แบบเออค่อนข้างที่จะสูงหลักหมื่นนะคะ เราก็เลยเลือกที่จะเข้าไปซ่อมนะคะ ซ่อม rack พวงมาลัยนะคะอ่าตอนแรกเขาก็บอกว่าไม่นานเนาะแบบแป๊บเดียวอะไรเงี้ยแต่พอเขารื้อออกมารื้อแบบข้างหน้าออกมานะคะ ก็ซ่อม rack ไปเสร็จแล้วก็ไปเจอตัวอื่นอีกที่มันแบบเสื่อมสภาพนะคะเขาก็เลยถามเราว่าแบบเออเราจะซ่อมเลยไหมจะเปลี่ยนเลยไหมอะไรเงี้ยเราก็โอเคไหนๆเราก็รื้อซะขนาดนี้แล้วนะคะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วเนาะก็เลยอ่างั้นก็เปลี่ยนนะคะ อะไรที่มันแบบเสื่อมสภาพแล้วเนาะเราก็อยากจะใช้รถได้แบบนานๆไม่ต้องเข้ามาเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ ก็เลยเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันก็เลยรายการแบบเยอะ ก็ค่าใช้จ่ายสำหรับร้านนี้เนี่ยประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ก็ซ่อมไปแบบหลายรายการมากๆนะ
นะคะมีซ่อม rack พวงมาลัย ลูกหมาก rack ซ้ายขวา บูชปีกนกนะคะ ซ้ายขวานะคะ ลูกหมากปีกนกตัวนอก ลูกหมากปีกนกตัวใน ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ แล้วก็ยางรองเหล็กกันโคลงซ้ายขวานะคะ ลูกหมากกันโคลง โช้คหน้ายางกันกระแทก กรองแอร์ แล้วก็ซีลหน้าเครื่องนะคะ
คือหลายรายการมากๆนะคะ ทั้งหมดก็โดนไป สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ถ้าเราแบบซ่อมเยอะขนาดนี้นะคะ เราก็จะต้องจอดรถทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่ให้อู่เขาอะค่อยๆทยอยทำให้เนาะ เราอะเข้าไปช่วงแบบเกือบเย็นแล้วเนาะ สามสี่โมงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยอ่าถ้าอย่างนั้นขอทำแบบทำไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ตัดสินใจทำหลายๆอย่างไปเลย แล้วแบบที่อู่เขาก็น่ารักมากเลยนะ เขาก็ทำให้เราภายในวันนั้นเลยอะจนแบบรถอะก็เสร็จแบบประมาณเกือบเกือบสี่ทุ่มอะค่ะ ก็กลับบ้านพร้อมกันพร้อมกับพวกพี่ๆช่างเลยนะคะ ก็คือก็โอเคที่ว่าไม่ต้องแบบจอดรถทิ้งไว้นานนะคะ ที่เราจะซื้ออะเราก็จะดูรีวิวมา เขาก็จะบอกว่าเออแบบให้เตรียมเงินไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง แสนในสำหรับการแบบซ่อม ก็คือ เป็นการเปลี่ยนอะไหล่นั่นแหละ เพราะว่ารถอะเขาก็จะแบบครบระยะของเขาแล้วใช่ไหมคะสิบปีอย่างที่บอกเนาะ เราอะได้น้องมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ เมื่อเทียบกับแบบราคาท้องตลาดนะคะ คือเราอะเห็นคันเนี้ยเราได้มาแบบ ห้าแสนกว่าๆเกือบหกแสนอะซึ่งราคาตลาดตอนนั้นนะมันอยู่ที่ประมาณแบบเจ็ดแสนกว่าๆจนถึงแบบเกือบเกือบแปดแสนนะคะ เราก็เลยโอเคในราคานี้ เพราะว่าเราก็จะสำรองเงินไว้อีกประมาณ หนึ่งแสนบาทบวกๆนะคะสำหรับค่า service ต่างๆอ่าหลังจากนั้นหนึ่งวันนะคะ เราก็เลยเอาน้องเนี่ยไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อต่อนะคะ เพราะว่าเรามีการเปลี่ยนอะไรช่วงล่างข้างหน้าใช่ไหม แต่ว่าที่อู่เขาไม่ได้ตั้งให้นะคะ ก็เลยไปเข้า วีควิก ในการตั้งศูนย์เนาะ ไปชลบุรีกันมาตอนเดือนหกนะคะ พอได้ขับแบบระยะไกลๆครั้งแรกอะค่ะ มันก็รู้สึกว่ารถอะมันมีกลิ่นเนาะ เวลาขับตามรถบรรทุกคันใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เลยแบบเออพาน้องไปล้างแอร์ดีกว่านะคะ ก็เสียค่าล้างแอร์ไป หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งร้านนั้นอะเราอะก็เอารถแบบรถประจำของเราอะไปล้างอยู่แล้ว เหมือนเขาจะคิด แปดร้อยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบยุโรปใช่ไหมที่เขาบอกอะก็จะแบบพันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากที่พอล้างออกมาก็โอเคแบบกลิ่นมันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ก็ ไม่ได้หายไปเลยอะคือถ้าผ่านร้านอะไรที่มันมีกลิ่นเยอะๆอะค่ะกลิ่นหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังก็ยังมีกลิ่นเข้ามาในรถ ไม่แน่ใจว่ารถคันอื่นนะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คือขับคันนี้นะคะขับมินิที่ไรจะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นเข้ามาในรถอะตลอด ก็หลังจากที่เราใช้มาประมาณหนึ่งเดือนเนาะเราก็เลยพาน้องอะไปตรวจเช็คอะไรเกี่ยวกับของเหลวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมอะเขาแบบเปลี่ยนตอนระยะเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยเอาไปเปลี่ยนให้แบบสบายใจแล้วกันเนาะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ กับน้ำมันเกียร์นะคะ โอเค วันนี้มันก็จะหลายๆมุมนิดนึงนะคะ ก็ระหว่างที่รอซื้อของนะคะ เราก็จะมาเล่ากันต่อนะคะ เดือนกรกฎานะคะ เราไปเที่ยวที่พัทยากันมานะคะ หลังจากที่กลับพัทยานะคะ ก็น้ำมันเครื่องรั่วนะคะ รั่วอีกแล้ว พังอีกแล้วนะคะ ก็เลยไปซ่อมอีกนะคะ อันนี้ก็โดนหนักไปนิดนึงเนาะ ค่าใช้จ่าย รอบนี้เนี่ยโดนไป หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะคะ
เปลี่ยนซีลเพลาข้อเหวี่ยงหน้าหลังซีลเกียร์นะคะ ซีลเพลาขับหน้านะคะ น้ำยาหม้อน้ำนะคะ แล้วก็แว็กชาร์จน้ำยาแอร์นะคะ
ก็ทั้งหมดหกรายการ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท นะคะ ต่อมานะคะ ขับขับไปก็มีเสียงกึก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 อีกแล้ว อันเนี้ยดังมาก ดังแบบว่าขับต่อไม่ไหวแล้วอะแต่ว่ามันก็ต้องฝืนขับไปอะค่ะ เพราะว่าจะต้องเอาไปให้ช่างเขาดูเนาะ ก็แบบค่อยๆขับกันไปเงี้ย คือดังแบบดังมากแบบตึกตึกตึกตลอดเวลานะคะ ก็เลยเอาไปซ่อมนะคะหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเที่ยวเขาใหญ่กันอีกนะคะ ก็ยังใช้น้องไปอีก คือก็คิดว่าในระยะแบบห่างจากกรุงเทพไม่เกินสองร้อยกิโลอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ไหวอยู่นะคะ ก็เลยแบบเอออยากพาน้องไปเที่ยวด้วย หลังจากกลับจากเขาใหญ่นะคะ ก็ได้เรื่องอีกแล้วนะคะ ของแถมจากเขาใหญ่ก็คือหม้อน้ำรั่วนะคะ ก็เอาไป ซ่อมอีกก็ซ่อมเกี่ยวกับแบบหม้อน้ำอะไรเงี้ยไปทั้งหมดสี่รายการนะคะ
มีเปลี่ยนวาล์วน้ำนะคะ เปลี่ยนท่อน้ำหลังเครื่อง เปลี่ยนประเก็นอ่างน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำนะคะ ก็ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะคะ
หลังจากที่เราแบบสูญเสียค่าใช้จ่ายมาเยอะมากๆใช่ไหมเราก็ ขับในแบบแค่ในกรุงเทพเท่านั้นนะคะเริ่มแบบเริ่มไม่กล้าเอาออกต่างจังหวัดมากแล้วนะคะก็หลังจากนั้นน่ะก็ไม่ได้มีอะไรเสียอีกนะคะเหมือนว่าเราอะทยอยเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมในสิ่งที่มันแบบหมดอายุของน้องแล้วอะค่ะก็ทยอยเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบจะต้องซ่อมอะไรจุกจิกอีกนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นการซ่อมตามระยะการใช้งานนะคะเราก็มีการเปลี่ยนเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปนะคะในเดือนมกราต้นปีที่ผ่านมานะคะก็ สามพัน บาทนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ยาวไม่ได้มีปัญหาอะไรล่าสุดนะคะเมื่อวีคที่แล้ว เพิ่งเปลี่ยนแบตไปนะคะก็สัญญาณเตือนก็คือแบบเริ่มสตาร์ทไม่ติดนะคะแบบสตาร์ทรอบแรกไม่ติดต้องสตาร์ทรอบที่สองอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องแบบรอบที่สามหรือรอบที่สี่ถึงจะติดนะคะอ่ะเดี๋ยวไว้รีวิว คลิปหน้าละกันนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบาย